สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรพัฒนา Modern Desktop App แบบมืออาชีพด้วย C# กับ MySQL นะครับ ในหลักสูตรนี้ผมใช้ Visual Studio 2019 ในการพัฒนาโปรแกรม และใช้ mysql workbench ในการจัดการฐานข้อมูลนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มการสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่การ สตาร์ทโปรแกรมใหม่ๆเลยเนาะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะปรากฏ ฟอร์มล็อกอินแบบนี้ให้เรากรอก username แล้วก็ password เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด enter นะครับ เมื่อล็อกอินสำเร็จนะครับเขาก็จะดึงชื่อผู้ใช้งานปัจจุบันมาแสดงบน title ของฟอร์มแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกด log out ได้เลยนะครับตรงนี้ กดที่รูปดาวตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ตอบ yes เพื่อ log out ทีนี้ก็จะ กลับมาสู่หน้าล็อกอินอีกครั้งนะครับ ถ้ากรอก username หรือ password ผิดก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ก็ให้แก้ไขนะครับ จากนั้นก็กด enter ได้เลย แบบนี้เนาะ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ชื่อเปลี่ยนเป็นธานิน2แล้วนะครับผม โอเคครับ หน้าแรกที่จะแสดงก็เป็นหน้าจัดหน้าข้อมูลพนักงานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะตรงนี้ เราสามารถที่จะประยุกต์เป็น รายการอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่น รายชื่อลูกค้าเป็นต้นนะครับ หน้านี้เราสามารถที่จะจัดการข้อมูลพนักงานได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของโปรแกรมทั่วไปนั่นก็คือ crud operation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูล การลบข้อมูลแล้วก็การอ่านหรือการ search ข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็สามารถจะดับเบิลคลิกขึ้นมาได้แบบนี้เนาะ แก้ไขได้ แก้ไขรูปภาพข้อมูลต่างๆได้นะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าที่ 2 ก็จะเป็นหน้า Department ตรงนี้จัดการ ข้อมูลแผนกนะครับ แล้วก็แสดงรายชื่อพนักงานที่อยู่ในแผนกนั้นๆเนาะ ตรงนี้ สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับแบบนี้ ก็สามารถที่จะ เพิ่มลบแก้ไขแล้วก็ดูข้อมูลได้นะ CRUD เหมือนที่ฟอร์มแรกนะครับ ตรงนี้ หน้าต่อไปนะครับ หน้า App Setting ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเด่นของโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนธีม ของโปรแกรมได้เนาะ เปลี่ยนสีต่างๆนะครับ มาดูนะครับ สีเริ่มต้น สีแรกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็โหมดจะเป็นแบบ Light Theme นะ สีสว่างแบบนี้ นะถ้าผมติ๊กแบบนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ Dark Mode สีทึบเนาะ จะเริ่มต้นจากสีสว่างก่อนเนาะ แล้วก็เปลี่ยนธีมดูนะครับ เป็นแบบนี้ สีที่ 1 สีที่ 2 สีที่ 3 สีที่ 4 สีที่ 5 สีที่ 6 อันนี้ก็เป็น มีทั้งหมดก็ 7 สีเนาะ รวมตัว default color ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มสีได้ไม่จำกัดนะครับ เขียนโค้ดเพิ่มเองได้เลยนะครับ ตามสีปัจจุบันที่มีอยู่นะ ก็ประยุกต์ผสมกันได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับผม ต่อไปมาดู Dark Mode บ้างนะครับแบบนี้ ผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับนี่ ก็เป็นสีสันของโปรแกรมเนาะตรงนี้ ผมจะเลือกสีที่ 3 จากนั้น กด Save Setting ได้นะครับ โปรแกรมจะบันทึกการทำงานแล้วนะครับ บันทึกค่านี้แล้วนะ เราสามารถที่จะ log out ออกไป แล้วล็อกอินเข้ามา ตอนนี้เขาก็จะจำสีนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ เป็นการบันทึกการตั้งค่าของโปรแกรมนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆของโปรแกรมนะครับ โดยจะเน้นไปที่การใช้ ธีมนะครับ ก็คือ Modern UI นั่นเองนะ คือทำโปรแกรมให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ก็คือ ผมจะทำงานกับตัวฐานข้อมูล MySQL ด้วยนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานก็แนะนำให้ไปดูคอร์ส C# กับ MySQL สำหรับผู้เริ่มต้นก่อนนะครับผม และก็คอร์สในลักษณะนี้ก็จะมี ที่ใช้กับฐานข้อมูล SQL Server ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะ ค้นหาได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนนะครับผม โอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ